สวัสดีครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ วิธีการตั้งค่า WordPress นะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็การตั้งค่า เอส อี โอ ด้วยนะครับ ก็คือการตั้งค่า WordPress ยังไงให้มีผลต่อ เอส อี โอ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละส่วนนะครับว่า WordPress คืออะไรนะครับ แล้วก็ เอส อี โอ เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปที่เว็บไซต์ของเพื่อนๆเองนะครับ เพื่อนๆจดเว็บไซต์จาก จี ดี ไอ นะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ ให้พิมพ์เว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ ลงในช่อง ยู อาร์ แอล นะครับของเบราว์เซอร์นั้นๆนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Chrome นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ได้เลยพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์ของเพื่อนๆเป็นแบบนี้ถูกต้องไหม บางคนนะครับอาจจะไม่ได้แบบนี้ก็ได้ อาจจะได้แบบอื่น ทีนี้เรานะครับต้องการเข้าไปแก้ไขหน้าเว็บไซต์ของเรา ถามว่าเราจะเข้าไปแก้ไขได้ยังไงนะครับ มีอยู่สองกรณีนะครับที่เราจะเข้าไปแก้ไขได้นะครับ กรณีแรกนะครับ ให้เรา scroll bar ลงมาเพื่อนๆนะครับจะเห็นคำว่า login อยู่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับคลิกได้เลย ก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ก็คือจะมีช่องให้เราใส่ username และ password นะครับ แล้วก็การเข้าอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะพิมพ์ต่อได้เลยนะครับ จากชื่อเว็บไซต์ของเรา พิมพ์คำว่า W P ขีด admin นะครับ A D M I N แบบนี้นะครับ แล้วกด enter ก็จะเข้าสู่หน้าตาเว็บไซต์เหมือนเมื่อกี้เหมือนกัน ก็คือจะให้ก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับจำเป็นจะต้องใส่ username และ password เพื่อที่เรานะครับจะได้เข้าไปแก้ไข ตรงนี้ก็ใส่เลยครับ username และ password นะครับ เอามาจากไหนนะครับ username password นะครับ ใช้ตัวเดียวกันกับระบบสมาชิกของ จี ดี ไอ เลยนะครับ ใช้ตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ คลิกตรงนี้ครับ your password ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย แต่ในส่วนนี้นะครับ รหัสผ่านกับชื่อผู้ใช้นะครับ ใช้ตัวเดียวกัน ตรงนี้ผมก็จะพิมพ์ไปเลยนะครับจากนั้นก็กดล็อกอินครับ เวลาใส่เสร็จแล้วนะครับ พอเรากดล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ บางทีนะครับจะได้เป็นภาษาไทย ก็คือเป็นเมนูภาษาไทยอะครับ ก็คือบางคนเนี่ย ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ถูกต้องไหมครับ คำถามคือต้องการภาษาไทยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป set up ไปตั้งค่าทีละ step กันนะครับ ก็ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่าทำแรกๆ ไม่ว่าจะทำอะไรอะครับ แรกๆมันจะยากไปหมดเลย แต่เราให้เวลากับมันนะครับ เรียนรู้กับมันทุกวันนะครับ แล้วเราจะเก่งขึ้นเอง เหมือนกับเราเรียนหนังสือครับ เราเรียนตั้งแต่อนุบาลถูกต้องไหมครับ กว่าเราจะรู้จนถึงทุกวันนี้เราก็ต้องใช้เวลาเรียนถูกต้องไหมครับ การสร้างธุรกิจก็เช่นเดียวกันครับ เราจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปที่ Setting นะครับ เมนู Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ General นะครับ ตรงนี้เมนูแรกเลยครับ คลิก มาที่ Setting แล้วก็มาที่ General นะครับ แล้วก็คลิก เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอเป็นภาษาไทยแล้วกัน การเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนยังไงนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ จะเห็นคำว่า ตัวให้เลือกภาษาอยู่ เห็นไหมครับ มันจะมีให้เราเลือกภาษาอยู่ เราถนัดภาษาอะไรก็เลือกภาษานั้นนะครับ แล้วก็คลิกอัปเดตไปก่อนก็ได้ Save Change นะครับ ไปก่อน เห็นไหมครับ เราจะได้เมนูที่เป็นภาษาไทยนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเว็บไซต์ในส่วนของวิดีโอแรกแล้ว แล้วได้หน้าตาไม่เหมือนเออที่เพื่อนๆกำลังดูวิดีโออยู่นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เว็บไซต์ WordPress เนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชั่นอื่นอยู่นะครับ ของผมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้อ่าผมใช้เวอร์ชั่น สี่จุดสองจุดสอง นะครับ ถ้าเกิดเราจะอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจะอัปเกรดได้ยังไงนะครับ ไม่แนะนำให้คลิกตรงนี้ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ แรกๆมันอาจจะ ไม่เข้าใจหรือว่ามันอาจจะ ไม่รู้จะเริ่มต้นจากจุดไหนดีนะครับ ก็ให้ทำตามผมไปเลยนะครับ เข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็ไปที่ทั่วไปตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เราจะได้เข้าใจ เหมือนเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเซตค่าขั้นต้นก็คือหัวเว็บไซต์นะครับ หัวเว็บไซต์นะครับอยู่ตรงไหน หัวเว็บไซต์นะครับจะอยู่ตรงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนะครับ หัวเว็บไซต์อยู่ตรงไหน ตรงนี้เห็นไหมครับ หัวเว็บ หัวเว็บคืออยู่ตรงนี้ครับ ที่เขียนว่าเด็กชุมพรทำงานผ่านเน็ต เห็นไหมครับ จะอยู่ข้างบนสุดเลย ซึ่งตรงนี้นะครับ จะมีผลต่อ เอส อี โอ ด้วย เดี๋ยว เอส อี โอ ผมมาบอกทีหลังว่ามันคืออะไรนะครับ เอาง่ายๆ ให้เราตั้งชื่อหัวเว็บว่าเว็บไซต์ของเราอะครับ เกี่ยวกับอะไร ยกตัวอย่างเช่น เราทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจ Affiliate Marketing ถูกต้องไหมอ่ะให้เราใส่ให้มันคล้องกันนะครับว่าเว็บไซต์เราเกี่ยวกับอะไรอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ของผมเกี่ยวกับงานออนไลน์นะครับ งานผ่านเน็ต ตรงนี้มีผลต่อ เอส อี โอ ด้วยนะครับ การใส่นะครับไม่แนะนำให้ใส่เยอะจนเกินไป จริงๆแล้วใส่แค่คำเดียวนะครับ เจาะไปเลยทีละ เขาเรียกเป็น keyword ครับ เจาะไปเลยเป็นคำๆไป อย่างเช่นงานออนไลน์ก็งานออนไลน์นะครับ รายได้เสริมก็รายได้เสริมนะครับ งานพาร์ทไทม์ก็งานพาร์ทไทม์อย่าใส่จนเยอะเกินไปนะครับ Google ไม่ชอบ อ่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายทีนึงว่าไอ้ Google กับ เอส อี โอ เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงนะครับ หัวเว็บผมก็ใส่แบบนี้แล้วกัน เพื่อนๆอาจจะใส่เหมือนผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีหลังก็ได้ แล้วก็คำโปรยนะครับคำโปรยจะอยู่ตรงไหนนะครับคำโปรยจะอยู่ตรงเวลาเพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างได้ที่เว็บไซต์หลักผมนะครับ เอาเมาส์มาชี้เห็นไหมครับ จะมีแถบเป็นสี่เหลี่ยมๆครับ ที่เขียนว่าเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับ นี่คือคำโปรยนะครับ จะโชว์ตรงนี้นะครับ ให้เขียนนะครับว่า งานออนไลน์ของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรก็ได้ เขียนเกี่ยวกับประวัติเราก็ได้ ผมจะยกตัวอย่างแล้วกันว่า เทคนิคลับ เคล็ดลับก็ได้ครับ อะไรก็ได้ที่ ที่มันเกี่ยวเนื่องกันอ่ะแบบนี้นะครับ เคล็ดลับงานออนไลน์ เพื่อนๆก็เขียนประวัติของเพื่อนๆลงไปก็ได้ครับ แต่ว่าไม่ควรที่จะยาวเกินไปนะครับ ให้สั้นๆกระชับได้ใจความนะครับผมเขียนแบบนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ให้ใส่หัวข้อประมาณนี้นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ การเซตค่าต่อไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ย้ำแล้วก็ขอเตือนก่อนนะครับว่าไม่อนุญาตให้เพื่อนๆเปลี่ยนลิงก์ ยู อาร์ แอล WordPress นะครับ ตรงนี้ ห้ามเปลี่ยนนะครับ คือเราจะไม่ไม่ไปยุ่งในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วกด Save Change นะครับ เว็บเราจะพังทันที ก็คือเว็บจะล่มแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้อีก เราจะต้องมานับหนึ่งใหม่นะครับ ตรงนี้ไม่อนุญาตให้ยุ่งนะครับ ตรงที่เขียนว่าที่อยู่ WordPress แล้วก็ที่อยู่เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เราจะไม่ยุ่ง แล้วก็อีเมลนะครับ เราสามารถเปลี่ยนอีเมลได้นะครับ สมัครสมาชิกเราก็ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับ บทบาทหลักผู้ใช้ใหม่เราก็ไม่ต้องเลือกนะครับ ทีนี้เรามาดูเขตเวลากันนะครับ เขตเวลาในประเทศไทยให้เลือกเป็นบวกเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดมี Thailand นะครับ ก็เลือกที่ Thailand นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหา สักครู่นะครับ น่าจะเป็น Bangkok อ่ะให้เลือกเป็นจาการ์ตานะครับ เขตเวลานะครับ ให้เลือกเป็นจาการ์ตา โอเคไหมครับ ตรงนี้ แล้วก็รูปแบบวันที่นะครับ ให้เลือกเป็น วันที่เดือนแล้วก็ปีแบบนี้นะครับ เวลาก็เป็น แปด พี เอ็ม แล้วก็วันที่เริ่มต้นของสัปดาห์นะครับ ก็ให้เลือกเป็นวันจันทร์ ภาษาของเว็บอย่างที่บอกไปนะครับ เพื่อนๆถนัดภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ในที่นี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถนัดภาษาไทย โอเคละ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกบันทึก การเปลี่ยนแปลงได้เลยครับ พอเราคลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว สังเกตตรงหัวข้อเว็บของเราเห็นไหมครับ เขาก็จะเปลี่ยนไป ข้างบนก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ ลิงก์ถาวรนะครับ มาที่เมนูตั้งค่าแล้วมาที่ลิงก์ถาวรให้เราคลิกเลยครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือก ลิงก์ที่ชื่อว่าชื่อเรื่องนะครับ ให้มันขึ้น slash เปอร์เซ็นต์ post name เปอร์เซ็นต์ slash แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้คลิก บันทึกการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ตามทันเนาะไม่ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่เมนูปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายดีกว่าว่าปลั๊กอินคืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกัน ปลั๊กอิน ถ้าในความเข้าใจของผมนะ มันเปรียบเสมือนอาวุธ อาวุธที่เราเอามาเสริมให้กับเว็บไซต์ของเรามีลูกเล่นมากขึ้น ชนะคู่แข่งมากขึ้น คือให้เพื่อนๆนะครับ นึกภาพง่ายๆ อย่างเช่น สมมติเราเป็นนักรบถูกต้องไหม ทีนี้นักรบจำเป็นจะต้องมีอะไรครับ มีอาวุธถูกต้องไหมครับ มีดาบ มีปืน ถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่มีอาวุธเลย แล้วเราไปรบกับศัตรูถามว่าเราจะแพ้หรือชนะครับ ก็ต้องแพ้ถูกต้องไหม ฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมีอาวุธครบมือก่อนที่จะไปรบกับศัตรูเราถึงจะชนะ ปลั๊กอินก็เหมือนกันครับ เราจะต้องมีปลั๊กอินที่ มีประสิทธิภาพสูงหรือว่าเกรด A นั่นเอง เพื่อที่เราจะได้เอาเว็บไซต์ของเราครับ ไปแข่งกับคู่แข่งของเราได้ อย่าลืมนะครับว่าในโลกออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้มีเว็บไซต์เว็บเราคนเดียว มันมีเป็นล้านๆเว็บเลยครับ อันนี้ให้มองภาพประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อปลั๊กอิน ปลั๊กอินคืออาวุธเสริมนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคลิกมาแล้วนะครับ แล้ว ได้หน้าตา เว็บไซต์แบบนี้คือมันจะมีปลั๊กอินอยู่ประมาณ สาม ตัว แต่ตอนนี้ผมเซตค่าไว้แล้วก็คือ Insta Builder สองจุดศูนย์ ไง แต่เพื่อนๆเนี่ยจะยังไม่มีนะครับ ในส่วนปลั๊กอินตัวนี้ ปลั๊กอินตัวนี้ใช้ทำอะไรนะครับ ไหนๆก็อธิบายไปเลยแล้วกัน ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ใช้สร้างหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ใช้สร้างหน้าเว็บไซต์สวยๆแบบนี้เลย จริงๆแล้วมันมีหลายแบบนะครับ มีแบบให้เราเลือกอยู่ ในส่วนตรงนี้ก็ติดตามเรียนในบทต่อไปนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าปลั๊กอิน Insta Builder สองจุดศูนย์ นะครับ ใช้สร้างหน้าเว็บไซต์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ปลั๊กอินตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเสียเงิน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับสำหรับทีมงานนะครับที่อยู่ใต้สายงาน ของ ทเวนตี้วัน นะครับ หรือของตัวผมเองหรือของที่ปรึกษาของคุณนะครับ เขาจะมีแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ จากวิดีโอถัดไปนะครับ เมนูธีม ธีมตรงนี้คืออะไรนะครับ ธีมก็คือรูปแบบบล็อก หรือหน้ากากเว็บไซต์นั่นเองนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ ที่เมื่อกี้เราเห็น เดี๋ยวเข้าเว็บให้ใหม่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าเว็บไซต์ของเพื่อนๆแล้วก็ทำตามผมดูได้นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าธีมครับ หน้ากากเว็บไซต์นะครับ ซึ่งหน้ากากเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ ที่แสดงผลแบบนี้ก็คือตัวนี้ครับ ที่กำลังเปิดใช้งานอยู่ แต่ในที่นี้เราจะไม่ใช้ธีมนะครับ เราจะใช้ปลั๊กอินในการแสดงผลกันนะครับ ก็คือเพื่อนๆนะครับ สามารถลบตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปนะครับ เพื่อนๆสามารถลบออกได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นที่ในการจัดเก็บเว็บไซต์ของเราอะครับ มันมีจำนวนจำกัด ฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ใช้นะครับ ก็ให้เราลบออกไปเลยนะครับ ลบ ลบก็ไม่ยากครับ ลบก็ไม่ยาก ก็มันจะมีช่องตรงนี้ให้เราลบอยู่ การเซตค่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ WordPress นะครับ ทวนนะครับ มีหนึ่งเลยตั้งค่าทั่วไปนะครับ ซึ่งมีผลต่อ เอส อี โอ จำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องมาตั้งค่าอย่างยิ่ง แล้วก็ Permalink ก็คือลิงก์ถาวร นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าที่ทีม อ่ะประมาณนี้คือตั้งค่าคร่าวๆนะครับ แล้ว เอส อี โอ คืออะไรล่ะ เอส อี โอ ก็คือผล ในความเข้าใจของผมนะครับ เอส อี โอ คือ เราจะต้องทำ เว็บไซต์ของเราอะครับ ให้ติดหน้าแรกของ Google ให้ได้ นี่คือการทำ เอส อี โอ เอส อี โอ อะครับ มันจะมีระดับ ง่าย ระดับยาก แล้วก็ยากยากมากๆอะครับ มันมีหลายระดับอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนได้จาก บทเรียนต่อไปนะครับ เอส อี โอ ก็คือ การทำให้เว็บไซต์ของเราติดหน้าแรก Google นั่นเอง ให้เข้าใจแบบนี้นะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นเวลามีคนมาค้นหาคำว่างานออนไลน์ครับ งานออนไลน์นะครับ เว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ อาจจะติดหน้าแรกของ Google ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นการทำให้เว็บไซต์ของเราติดหน้าแรก Google ซึ่งจะมีเพื่อนๆของเราอยู่นะครับ ที่สามารถทำได้ ตัวตรงนี้นะครับไม่เสียตังค์ในการทำแม้แต่บาทเดียวนะครับ ซึ่งมันจะสามารถให้เรานะครับ หรือ เอาง่ายซึ่งมันจะทำให้คนนะครับ หลั่งไหลเข้าสู่เว็บไซต์ของเรา ผ่าน เอส อี โอ หรือ Search Engine นั่นเอง ตรงนี้ พอเข้าใจไหมครับ ผมอาจจะอธิบายนะครับ ไม่เข้าใจเท่าไหร่ แต่อยากจะให้เพื่อนๆลองทำความเข้าใจดูนะครับว่า เอส อี โอ คือการทำเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้ติดหน้าแรกของ Google นะครับ ตรงนี้ตรงนี้มีผลดีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาเว็บไซต์ของเราไปทำการตลาดละ มันก็จะมีคนเข้าเว็บไซต์ของเรา เราก็จะได้รายชื่อผู้สนใจตรงนี้ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ กลับไปที่เว็บไซต์ของเราครับ มีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำ ก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกันในวิดีโอหน้านะครับ ในส่วนของการสร้างบทเรียนนะครับ บทที่หนึ่ง โอเคไหมครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ